สวัสดีครับพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับ ที่มีความรัก ไม้ประดับ รวมไปถึงไม้ด่างทุกชนิดบอนสีทุกชนิดทุกประเภท วันนี้ช่องหนุ่มอุบล channel ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ นำความด่างสวยมาเจอเจอกันอีกแล้วครับในกระถางนี้ ดูครับจะฮาร์ปไปถึงไหนไม่รู้ครับ นี่คือเฮลิโคเนียด่าง เห็นสวยก็อดที่จะถ่ายด้วยความคิดถึงไม่ได้นะครับ สวยมากต้นนี้นะครับ กระถางนี้มีสองต้นยังมีต้นเล็กด้วย แต่วันนี้สิ่งที่ จะให้ชมนะครับดูความแตกต่างนะครับ นั่นก็คือ นางไหม กับพระนคร ดูนางไหม นางไหมนะครับ ให้ดูความต่างก็คือว่าพูดถึงถ้าหากว่า ใบเล็กๆเนี่ยครับจะแทบจะแยกไม่ออกเลย นางไหมนี่จะมี มีสีแดง ค่อนข้างไม่เยอะเท่ากับพระนครนะครับเดี๋ยวมาดูนางไหมก่อนนางนางไหมนี่ ใบเขาปลายเขาจะแหลมออกออกแหลมแหลมหน่อยนะครับ ส่วนพระนครนี่ใบกลมใหญ่ นี่เพิ่งนำเข้ามา ใบกลมใหญ่มาก การเลี้ยงก็พอๆกันนะครับระยะเวลานะครับอยู่ที่เราดู บางคนถ้าหากว่า จะให้จัดจ้านมากนะครับดูเขาจะมีเขียวอยู่หน่อย นี่พระนครนะครับนี่พระนคร ดูครับดูความสวยงาม บางครั้งนั้น ใบไม้สี ของแต่ละใบไม้นั้นนะครับแต่ละชนิดนั้นก็บ่งบอกให้เรามีความรู้สึกได้ มีความรู้สึกที่ดี หลังจากเลิกงานมานะครับก็มาดูต้นไม้มาดูใบไม้ ใบกลมใหญ่นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้รู้นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามา ส่วน นางไหมนะครับ ที่เพิ่งรับเข้ามานะครับเรียนให้ทราบนิดหนึ่ง ใบจะออกปลายจะแหลมๆนะครับ แต่ก็จะมีเขียวค่อนข้างเยอะกว่าส่วนพระนครนั้นดูครับใจ อิ่ม ดูทีไรก็มีความสุขทุกครั้งไป ส่วนข้างๆนี้แวบๆเข้ามาสักครู่นี้ นี่ก็เป็นออมชมพูนะครับ มีคนที่รักต้นไม้เขาบอกว่าจะดูกี่ครั้งก็มีความสุข เฮลิโคเนียนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ไม่กี่ต้นเท่านั้นเองในล็อตนี้ ขอเรียนให้ทราบท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไลน์นี้อยู่ กระถางนี้มันพิเศษมากเลยกระถางนี้มีสองต้นด้วยกัน ดูใบเขาครับความสวยงาม ชมต้นไม้การเลือกต้นไม้แต่ละครั้งนะครับ ถ้าหากว่าเราถามกูรูถามผู้รู้ เราก็จะไม่พลาดและว่าไปตามกระแสของ ตลาดด้วยนะครับกระแสต้นไม้ตอนนี้อะไรที่มาแรง ชื่นชมกับผู้ที่มีบอนที่ราคาแพงๆรวมไปถึง บอนกระดาษนะครับถ้าพูดถึงบอนกระดาษด่าง แล้วก็บอนแต่ละชนิด ราคาแตกต่างกันไป บางคนก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยเมื่อสะสมเอาไว้ วันที่ราคาแพงแล้วก็สามารถนำเอามา แบ่งปันนะครับ ให้กับผู้ที่เขาชื่นชอบได้ ก็สร้างเป็นเม็ดเงินได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ ในช่องของหนุ่มอุบล Channel นะครับ ก็พร้อมที่จะนำมาแบ่งปันกัน ไปแต่ในแต่ละครั้ง มีหลายต้นก็พร้อมที่จะเดินทาง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอทุกท่านมีความสุข ในการชมต้นไม้ ที่ไหนก็แล้วแต่มีได้หลายคนนะครับตอนนี้บอก พอขับรถจะขับเร็วก็ไม่ได้ก็ต้องมองดูข้างทางไปด้วย เห็นกล้วยหน่อยก็ไม่ได้แทบจะเบรกเลยนะครับว่ามันมีกล้วยด่างไหม ตัวผมเองก็ ก็เป็นแล้วเดี๋ยวนี้ครับอารมณ์นั้นเลย เห็นกล้วยแวบๆไม่ได้นะครับ อยากจะแวะจอดแวะถามดูนะครับอ๋อไปดูแล้วมันเป็นใบ มันเพียงเพียงแค่กล้วยเขาเหลืองนั่นเองครับ เราก็มีความรู้สึกที่ดีว่าเออ น่าจะมีกล้วยด่างกับเขาบ้าง อ่ะดูกันไปนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับได้มาชมกล้วยด่างสัก ต้นหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม นี่คือพระนครใบใหญ่ใบโต ส่วนนางไหมนั้น ใบเรียวเล็กนะครับ แต่สีนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่เมื่อเลี้ยงแล้วเมื่อมันที่เขาสมบูรณ์นะครับต้องเรียนให้ทราบ เขาโตนะครับ แต่พอดีผมนำมาเปรียบเทียบกับพระนครที่เขาโตแล้ว ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ